สวัสดีครับพบกันทุกเช้านะครับกับ UTRADE Morning Call สรุปประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มการลงทุนในวันนี้นะครับก็ภาพของบรรยากาศในตลาดต่างประเทศก็ต้องบอกว่าในช่วงสั้นก็คือค่อนข้างจะชะลอตัวแล้วก็ไม่ได้มีปัจจัยผลักดันที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาลองตามดูกันว่ามีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างนะครับ โอเคนะครับก็ก่อนอื่นไปขออนุญาตไปดูที่บรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศก่อนนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศของการลงทุนในตลาดต่างประเทศเมื่อคืนนี้ก็จะเห็นว่าในฝั่งของตัวยุโรปเองก็ต้องบอกว่าทรงตัวนะครับมีเยอรมันมีอิตาลีบวกมีรัสเซียบวกแต่ว่าอังกฤษกับทางด้านของฝรั่งเศสก็ลดลงเล็กน้อยนะครับส่วนทางฝั่งของอเมริกาเองดาวโจนส์ติดลบ 0.48 นะครับแต่ว่าในฝั่งของ NASDAQ บวก 0.46 แล้วก็ S&P 500 เนี่ยบวก 0.17 นะครับก็ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนในฝั่งของอเมริกาเนี่ยหลายๆตัวก็ออกมาดีตามคาดบางตัวออกมาดีแต่ลงก็มีนะอย่างเช่นตัว Palantir นะครับนะซึ่งก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เติบโตค่อนข้างจะเยอะแต่แน่นอนว่าถ้าใครเคยติดตามก็จะเห็นว่า valuation แพงพอสมควรนะครับดังนั้นก็เราก็เลยจะเห็นว่าตัวของทางด้าน Palantir เองก็มีการ ออกมางบดีนะแต่ว่าราคาหุ้นเองก็มีการปรับตัวลดลง ส่วนเช้าวันนี้ถ้ามาดูก็จะเห็นว่าในฝั่งเอเชียนะครับ ตลาดส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่า ทรงตัวนะบวกเล็กน้อยอาจจะมีเกาหลีใต้นะครับลดลงประมาณ 1.64% นะครับนะญี่ปุ่นลบ 0.1 ไต้หวันบวก 0.27 ฮ่องกงบวก 0.18 นะครับจีนบวกลบบางๆอยู่นะครับแล้วก็สิงคโปร์ลบ 0.22 นะครับมาเลเซียบวก 0.06 0.07 แล้วก็ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยชะลอตัวนะครับก็ วันนี้กลับมาบวกได้ ฟิลิปปินส์บวก 1% นะส่วนตัวของด้านอินโดนีเซียยังไม่เปิดนะครับก็ของบ้านเราเองเดี๋ยวก็กำลังจะเปิดทำการทีนี้ ราคาน้ำมันดิบเป็นยังไงบ้าง ราคาน้ำมันดิบจะเห็นว่า ก็ยังแกว่งตัวออกข้างนะครับก็คือยังหลังจากขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า ภาพของน้ำมันดิบเอง การที่ OPEC เองมีแนวโน้มที่จะคุมเรื่องของกำลังการผลิตนะครับราคาหน้าของน้ำมันเนี่ยก็น่าจะเป็นการแกว่งตัวออกข้างจากเดิมที่เราเห็น sideway down อย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่มันจะออกข้างก็ต้องถือว่า มันมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัย บวกกับทางด้านของตัว ราคาน้ำมันดิบนะครับทีนี้ดูต่อนะต้องบอกว่าถ้ามาดูแล้ว ในฝั่งของทองคำ ก็ยังเป็นการแกว่งตัวต่ำบริเวณ 4,000 จุด 4,000 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยในภาพของทางด้านการ ต้องบอกว่าถ้าไปดูเป็น dead cross ที่หลุดลงมาเนี่ยต้องบอกว่าโอกาสที่มันจะมีการพักต่อหรือมีกรอบแกว่งตัวลงมาในโซน 3,800 เนี่ยมีความเป็นไปได้ก็ตรงแถวบริเวณ 3,800 3,700 จุดตรงนั้นก็จะเป็นแนวรับของตัวราคาทองคำสำหรับคนที่มองในฝั่งทางด้านการซื้อนะครับ ทีนี้ตัวอื่นๆมีอะไรบ้างนะ เมื่อวานต่างชาติซื้อ648ล้านนะสถาบันขาย 1,900 นะครับแล้วก็ Prop Trade ขาย173ล้านบาทนะครับทัวร์ retail เองก็ซื้อ 1,440 ล้านบาท จะเห็นว่าตลาดในช่วงสั้นเนี่ย เราเองอาจจะรู้สึกว่าตลาดเองทำไมมันดูไม่ค่อยสดใสเลยนะหรือว่าจริงๆแล้วทำไมตลาดในช่วงตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยสาเหตุที่เรารู้สึกว่าตลาดเองมันทำงานค่อนข้างจะยากเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็จะมาจากเรื่องของตัวการกระจุกของการขึ้นซึ่งจะเห็นว่าถ้าไปดู Set Index ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับมันจะบวกประมาณ 1.66% นะแต่เราจะเห็นว่าการบวก 1.66% ของ Set Index เนี่ย พอไปดูแล้วเนี่ยในฝั่งของทางด้านตัวหุ้นที่จำนวนหุ้นที่บวกเนี่ยอย่าง Set 50เนี่ย Set 100นะ เราเห็นว่า Set 100ตัวที่ให้ Return เดือนตุลาคมเนี่ยบวกมากกว่า 1.66% เนี่ยมีแค่ 20 ตัวนะครับก็คือมี Delta B Grim K-Bank KKP บ้านปู KCE ITC KTB Echo Rad True Tisco GPSC BBL Calcom นะครับติดล้อกันกุล AOT Advance SCB นะซึ่งถัดจากนั้นลงมาเราจะเห็นว่าเฮ้ยมัน underperform หรือว่ามันแพ้ตลาดนะครับแล้วก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวที่ลบเยอะๆก็ต้องถือว่าโอ้ก็ลบแบบ ได้ใจเลยเหมือนกันนะเพราะว่าอย่าง VGI JMT CBG JMart Hoshi เนี่ย ตุลาคมที่ผ่านมาก็ลดระดับ 15% ถึงประมาณ 25% เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าในภาพตรงนี้ก็เลยทำให้ภาพของตลาดเราก็จะรู้สึกว่ามันยากเพราะว่าแน่นอนครับในเซ็ต100 100ตัวเนี่ยชนะตลาดมีแค่ 20 ตัว 1 ใน 5 นะขณะเดียวกันถ้าไปดูเซ็ต50ในเซ็ต50เนี่ย จะเห็นว่ามีตัวที่บวกมากกว่า 1.66% คือ 16 ตัวนะก็คือ 29% ของจำนวนหุ้นมันก็แปลว่าถ้าเรามองแล้วเนี่ย ต่อให้เราเลือกในเซ็ต50เนี่ยโอกาสถูกของเราก็คือ1ใน3นะก็คือ 29% แต่ถ้าเป็นเซ็ต100เนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยถูกแค่1ใน5เองนะเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเป็นจำนวนหุ้นหรือเป็นหุ้นที่ เล็กลงมาเนี่ยโอ้เปอร์เซ็นต์เข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์เองก็อาจจะยิ่งไปกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าวันก่อนไหนๆก็มีทำตัวข้อมูลไปแล้วถ้าเราไปดูในตัวของทางด้าน SET Index นะ บวก 1.66% นะดูซิมีกี่ตัว7โอเค71ตัวนะครับเราจะเห็นว่า เซตเนี่ย มี692ตัวนะแต่ว่ามีตัวที่บวกมากกว่า 1.66% อยู่แค่71นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า71หาร692 10% เองอะนะเพราะแปลว่าจริงๆแล้วตุลาคมถ้าเรา ไม่ได้ถือพวกนี้แล้วจริงๆถามว่าถ้าไม่ได้ถือพวกนี้เนี่ยนะ ก็เราก็จะพบว่าเอ้ยมันโอกาสที่มันจะชนะมันยากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแค่ไม่กี่ตัวที่บวกแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะอย่าง BPP ก็บวกด้วยประเด็นที่เราซื้อไม่ค่อยทันเพราะว่าประกาศมาเป็นการที่จะไปควบรวมกับทางด้านบ้านปูซึ่งก็เป็นปัจจัยเฉพาะตัวนะครับหรือว่าอย่าง หุ้นเล็กบางตัวก็ซื้อจริงไม่ได้นะครับนะแล้วก็หุ้นบางตัวก็อาจจะไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มี วอลุ่มให้เราซื้อเป็นต้นนะครับดังนั้นในมิติตัวนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้เป็นตลาดเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ จะ forecast หรือจะคาดการณ์ต่างๆเนี่ยให้ถูกเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ยากจริงนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าในเชิงของ return ที่ออกมาก็ต้องบอกว่าชนะตลาดได้ยากด้วยเช่นเดียวกันนะทีนี้มาดูต่อว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ในฝั่งระยะสั้นเนี่ยประเด็นเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าในระยะสั้นต้องถือว่าตลาดเองไม่มีปัจจัยบวกหรือลบชัดเจนเราไปดูกันนิดนึงก็ได้นะว่าในฝั่งของด้านข่าวสำคัญที่ตลาดพูดถึงหรือในบูมเบิร์กพูดถึงมีอะไรบ้างก็ ASEAN stock fall after weak US data แต่ว่านี่มันคาดว่า fall นะแต่ถ้าเราไปดูก็เห็นว่าเช้าวันนี้มันก็ยังไม่ค่อย fall นะก็คือจะเห็นว่าหลายๆตลาดเองก็ บวกลบมากกว่าคือลบก็ไม่ได้เยอะนะครับนะแต่ว่าบวกก็อาจจะไม่ได้มีบวกแรงอาจจะมีฟิลิปปินส์ในที่บวกเยอะหน่อยแต่ต้องตามดูว่าจะยืนอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะเห็นว่านอกจากนั้นประเด็นที่มีก็คือว่าStarbucks ขาย 60% ของธุรกิจในจีนให้กับทางด้านบริษัทอีกอันหนึ่งของจีนนะแล้วก็ จะมีตัวของได้อะไร Korea AI Frenzy is boosting role in allocation นะ ก็จริง ช่วงที่ผ่านมาเกาหลีใต้ก็ต้องถือว่ามันมีประเด็นที่มันเข้าค่อนข้างจะไปเกี่ยวข้องกับหุ้น ตัวกลุ่มเทคโนโลยีหรือ AI พอสมควรนะครับก็เห็นว่าเช้านี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีประเด็นอะไรที่ออกมาแล้วเป็นปัจจัยที่มันกดหรือเปล่ามันถึงทำให้ตัวของทางด้านดัชนีเกาหลีใต้เองก็เลยวันนี้มีการปรับตัวลดลงนะครับนะ โอเคเดี๋ยวขอเก็บข่าวนิดนึงอ่ะ โอเคทีนี้มีอะไรบ้างนะChina urge US to avoid red line นะก็ to after reaching trade truce นะก็ต้องบอกว่ามันคงมีบางประเด็นนะครับที่เป็นเส้นแดงที่ห้าม อเมริกาไปแตะอย่างเช่นนะครับนะ เราจะเห็นว่า พูดถึงเรื่องของกรณีไต้หวันนะพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยพูดถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับระบบของทางด้าน การเมืองของทางด้านจีนนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆนะซึ่งต้องบอกว่าพวกนี้มันเป็น four red line ของทางจีนห้ามไปแตะนะคือจะมาเจรจาการค้าจะอะไร อาจจะพอคุยกันได้แต่ว่าอย่างน้อยสุด 5-4 เรื่องนี้ห้ามไปแตะนะครับนะก็ตรงนี้ ทีนี้มีเรื่องอะไร มีเรื่องกรรมการเฟดด้วยผมเข้าใจว่า นะคือถ้าเราไปดูเนี่ยต้องบอกว่า แต่ในหน้านี้กลายเป็นว่าไม่ค่อยมีแหละแต่ว่าถ้าไปอ่านข่าวจะอาจจะอยู่หน้า3นะก็จะมีเรื่องอะไร มีเรื่องโกมีเรื่องของตัว มาริเซริงเกตโอเคมีเรื่องของตัวเฟดก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย กรรมการเฟดหลายๆคนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าให้ความเห็นว่าไอ้ความเสี่ยงทางด้านแรงงานเนี่ยมันมากกว่าเงินเฟ้อนะก็เลยแต่ทีนี้ถามว่าพอไปถามว่าเอ๊ะแล้วเห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ยเดือนธันวาคมหรือเปล่าเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเองต้องบอกว่ายังไม่ได้คอมมิตในเรื่องนั้นนะครับก็คือมองว่ามันยังเป็นไปได้ทั้งคงดอกเบี้ยหรือจะลดดอกเบี้ยก็ได้เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ที่มีความเห็นของกรรมการเฟดหลายๆคนที่ออกมาในโทนที่ไม่ได้ support การลดดอกเบี้ยไปเลยเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้ระยะสั้นเองเนี่ยตลาดเองอาจจะไม่ได้มั่นใจมากนักกับการลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะครับอีกอันนึงจะมีเรื่องของตัว Alphabet ขาย หุ้นกู้นะครับประมาณ 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งต้องบอกว่าอันตรงนี้มันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นลบเล็กๆแล้วกันคือจริงแล้วผลประกอบการต่างๆออกมาโอเคแต่ว่าในจุดที่คนกังวลก็คือว่าเอ๊ะการลงทุนใน AI ซึ่งมันใช้เงินเยอะมากๆเนี่ยแล้วทางด้านของตัว Alphabet เองเนี่ย ก็ต้องขายหุ้นกู้ซึ่งก็แสดงว่าจริงๆแล้วสภาวะทางด้านการเงินหรือว่า cash flow ของกลุ่มเทคโนโลยีหลายๆตัวเนี่ยเอ๊ะมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่านะก็ นะครับนะแล้วก็ ก็นะครับก็อาจจะมีปัญหาที่ไม่ค่อยดีหรือเปล่านะแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่ทางด้านของตัวAlphabet นะเราจะเห็นว่าวันก่อนก็ Meta นะครับก็คือตัวของทางด้าน Google นะแล้วก็อะไรครับแล้วก็มีตัวทางด้านไอตัวของทางด้านOracle ด้วยนะครับนะที่ก็จะมีการออกหุ้นกู้นั้นก็แปลว่าในภาพตรงนี้ครับตลาดเองก็คงจะมองอย่างระมัดระวังว่าเอ๊ะวันนี้มันต้องลงทุนเยอะแล้วต้องมาเริ่มใช้ cash flow ผ่านการกู้ยืมเนี่ย การเติบโตของ AI มันจะเดินหน้าไปได้ต่อเนื่องดีหรือเปล่าหรืออย่างน้อยสุดในกลุ่มหุ้นพวกนี้วันหน้ามันอาจจะกลายมาเป็นคนที่ชนะก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วในช่วงสั้นมันก็จะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องตัวการลงทุนซึ่งอาจจะไปกระทบกับเรื่องหนี้อาจจะต้องมีดอกเบี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมากระทบกับเรื่องของตัวต้นทุนบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้ผลประกอบการเนี่ยมันโตไม่เร็วหรือมันอาจจะชะลอตัวลงได้ในเฟสของการลงทุนก็อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราคงต้องติดตามทีนี้ถ้ามาดูแล้วในฝั่งของบ้านเราเองเนี่ยเมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าตลาดเองมันกระจุกแล้วมันอาจจะขึ้นได้ค่อนข้างจะน้อยตัวนะครับแล้วก็ทำให้ตัวนี้ตลาดเองไม่ค่อยไปไหน แล้วก็ถ้ามาดูแล้วเนี่ยโดยปกติในช่วงเดือนปลายปีนะครับเราก็เห็นว่าจะเห็นว่าในช่วงของทางด้านปลายปีเนี่ย ทางด้านของตัว โอเคนะเราก็เห็นว่าปกติแล้วเนี่ยช่วงของปกติแล้ว เดือน ตุลาคมมักจะไม่ได้แย่มากนะสำหรับหุ้นไทยนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าในรอบนี้ ตลาดเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ไปไหน นะครับนะ เฉลี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งที่เป็นเดือนที่มีทั้งบวกและลบนะลบนะแต่นี้ November ก็ต้องมาลุ้นมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเทียบกันสถิติกับเดือนตุลาคมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ November เรา มักจะชะลอตัวมากกว่านะเพราะว่าปกติแล้วไตรมาส 3เนี่ยมักจะเป็นไตรมาสที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอที่สุดของปีนะครับ แล้วก็ทำให้ตรงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เวลาประกาศผลแล้วเนี่ยโอกาสที่หุ้นมันจะโดนตุยมันก็จะมีแต่ทีนี้ต้องบอกว่าจุดที่น่าสนใจก็คือว่าในภาพของ ความเห็นทางด้านเศรษฐกิจจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวสำนักงานเศรษฐกิจการคลังไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติเนี่ยโมเมนตัมเศรษฐกิจระยะสั้นของเราดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ถ้าเป็นภาพแบบนี้ก็แปลว่าไตรมาส 4เนี่ยน่าจะดูโอเคนะดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าหลายๆตัวแม้ราคาหุ้นอาจจะลงแต่ว่าเราก็จะซึ่งอาจจะมาจากผลประกอบการไตรมาส 3นะแต่เราก็จะรู้ว่าพองบไตรมาส 3ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยลบที่มีอยู่เนี่ยพอมันอาจจะลงเพราะงบไตรมาส 3เสร็จปุ๊บเนี่ยไตรมาส 4โอกาสที่มันจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาเพราะผลประกอบการดีขึ้นเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นในเชิง strategy ก็คือว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีตัวไหนที่ถูกกดลงเพื่อไปรับงบซึ่งอาจจะไม่ดี มันจะเป็นโอกาสในการที่จะซื้อซึ่งเราก็เห็นว่าในภาพของแบงก์ชาติที่พูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาส 3ก็คือต้องบอกว่าท่องเที่ยวการค้านะครับแล้วก็ในฝั่งภาคการผลิตเนี่ยมีสัญญาณที่มันดีขึ้นในช่วงไตรมาส 4ซึ่งก็แปลว่าท่องเที่ยวนะครับซึ่งโดยเฉพาะท่องเที่ยวใหญ่ๆนะเพราะว่า เราจะเห็นว่าจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติปีนี้ไม่ได้ดีมากนะแต่จำนวนต้องเรียกว่าไงเงินในการหรือว่ารายได้จากการท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยถือว่าดีแสดงว่าคนที่มาเนี่ยแม้จำนวนไม่เยอะแต่ใช้เงินเยอะนะหรือว่ามีการใช้จ่ายที่ดีเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ถ้าจะมองท่องเที่ยวก็อาจจะต้องมองเป็นพวก Luxury Hotel นะกลุ่มที่เป็นโรงแรม5ดาว6ดาวนะครับรวมไปถึงตัวของ ค้าปลีกเนี่ยช่วงสั้นเราจะเห็นการลดลงนะเพราะว่ากลุ่มนี้ขึ้นมารับ คนละครึ่งนะไปพอสมควรแล้วนะในที่ไตรมาส 3มันอาจจะชะลอจากผลประกอบการที่ไม่ค่อยดีหรืออาจจะอ่อนแอได้นะแต่ว่าเราก็จะรู้ว่า4กับ1เนี่ยมันน่าที่จะเดินหน้าหรือฟื้นตัวไปได้ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับนะส่วน นะโอเคก็มาถึงหุ้นแนะนำวันนี้นะครับถ้ามาดูหุ้นแนะนำวันนี้ก็จะเห็นว่าโอเคณขณะนี้ตลาดเองฝั่งเอเชียก็บวกบวกลบๆนะแต่ว่าบวกก็ยังคงมากกว่าเพียงแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะทีนี้ มีอะไรบ้างก็เรามาดู Set Index นิดนึง เราเห็นว่า Set Index เองเนี่ยอยู่ในจุดที่มันก็ เรียกว่า ดูแล้วมันก็ตอบยากเพราะว่าเราจะเห็นว่ามันยังคงรักษาภาพเชิงบวกเพียงแต่ว่าการรักษาภาพเชิงบวกตรงนี้มันไม่ไปเลยนึกออกไหม คือ high higher high เสร็จปุ๊บแต่ว่าไม่ไปแล้วก็ถอย high high เสร็จปุ๊บไม่ไปถอยแต่ทีนี้เราก็เห็นว่าในภาพแบบนี้ก็คือแปลว่าเฮ้ย 1,300 เนี่ยไม่ควรจะหลุดนะเพราะถ้าหลุดเนี่ยมันกลายเป็นการหลุดอะไรครับ ตรงนี้มันสามารถที่จะมองเป็น rising wedge ก็ได้นะหรือว่ามองเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเป็น rising wedge เนี่ยหลุด 1,300 เนี่ยมันกลายเป็นมีโอกาสวูบลงมาได้นะครับนะซึ่งอาจจะ 1,200 ต้นๆเลยนะดังนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าให้ดีก็ต้องเชียร์ให้มันไม่หลุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแถว 1,300 1,270 กว่าๆตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโครงสร้างสำคัญที่เรียกว่าเอ้ยถ้าไม่หลุดได้เนี่ยมันดูเป็น positive มากกว่าดังนั้นก็มาลุ้นแล้วกันนะครับว่าเอ้ยถ้าสำหรับคนที่เก็งกำไรก็คือต้องไม่หลุด 1,300 หลุด 1,300 เนี่ยอาจจะต้องถอยต้องชักบางส่วนเนี่ยออกไปรอดูนิดหนึ่งนะครับ โอเคถ้ามาดูแล้วเราเลือกอะไรบ้างก็มามอง AOT นะทีนี้ AOT เนี่ยจะเห็นว่าราคาหุ้นก็ฟื้นตัวดีขึ้นมาระดับหนึ่งจริงๆถ้าถามว่ามันก็ยังลูกผีลูกคนนะแต่ว่าในมิติของการรับรู้ข่าวร้ายเนี่ยมันรับรู้พอสมควรครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าถ้าเรามองนะ ในฝั่งของทางด้าน AOT ก็คือว่า ตัวของรายได้ที่ถูกปรับประมาณการลงเนี่ยก็คือสะท้อนภาพ แย่ไปพอสมควรแล้วก็วันนี้การเจรจากับ King Power เนี่ยก็คือมันก็จะมีกรอบในการถอยให้เท่ากับผู้ที่ประมูลเป็นรายที่2เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดเองมีการปรับประมาณการเนี่ยไปก่อนหน้านั้นพอสมควรนะผมคิดว่าประมาณการที่ตลาดปรับเนี่ยก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกับคนที่ จ่ายหรือเสนอประมูลตอนเป็นคนที่2เพราะฉะนั้นก็แปลว่าดาวไซด์ของการปรับประมาณการหลังการเจรจารอบนี้น่าที่จะไม่เยอะนะครับนะยกเว้นอย่างเดียวเจรจากันไม่ได้แล้ว King Power ขอล้มละลายอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องที่อาจจะเป็นข่าวลบนะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไม่เกิดขึ้นถึงขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าณปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะซ้อนปัจจัยลบไปพอสมควรเพียงแต่ว่าการฟื้นตัวนึงนี้ดูนิดนึงว่า50 บาทแข็งมากนะเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างสำคัญดังนั้นก็แปลว่าในภาพแบบนี้ถ้าจะลุ้นภาพของการเคลื่อนไหวเชิงบวกจากการแกว่งแถวๆประมาณสัก 40.5 นะครับแถวนี้ลุ้นได้แต่ว่าก็ลุ้นถึงแค่50 บาทนะครับนะแล้วก็ตัวของทางด้าน AWC นะเราคุยมาแล้วว่าในฝั่งของท่องเที่ยวเนี่ยถ้ามันจะมีตัวที่ไปมันอาจจะเป็นพวกที่มันไปลักษณะที่มันเป็นตัวของLuxury Hotel ซึ่งเราก็เห็นว่า Luxury Hotel เนี่ยในฝั่งของทางด้าน AWC ก็ต้องถือว่ามันพอที่จะมีลุ้นนะครับนะคือในเชิงโครงสร้างเนี่ยข้อเสียคือมันลงมาหลุดกรอบนี้ นะแต่เราก็เห็นว่าถ้ามันหลุดกรอบนี้นะการฟื้นตัวก็คือให้เกิน 2.50 บาท 2.90 บาทยังยากแต่เราก็จะรู้ว่าอย่างน้อยสุดช่วงสั้นเนี่ยมันมีกรอบที่ทำให้เรารู้ว่าเราวางภาพได้ตรงไหนนะก็คือ 2.10 บาทไม่ควรจะต่ำกว่าแล้วก็ลุ้นอาจจะลุ้นได้ถึง 2.50 บาทถึง 2.90 บาทสำหรับตัว AWC ที่ ซึ่งอาจจะมีต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ในกลุ่มที่เป็น Luxury Hotel แล้วกันนะครับนะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีตัวทางด้านอะไรฮะ มีตัวของทางด้าน TWPC นะครับนะแล้วก็มีตัวหุ้นอื่นๆ นะครับนะถ้าเราไปดูก็คือจะมีตัวทางด้าน อย่าง TWPC เองก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะก็ไม่เปิดชาร์ตโชว์แล้วกันวันนี้นะเพราะเราคุยมาหลายครั้งแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยอย่างพวกของทางด้าน นะ Advance ก็มาลุ้นนะใครลุ้นใครมี Advance อยู่ก็ลุ้นไม่ควรจะหลุด298 บาทลงมานะครับแล้วก็ตัวของทางด้านพวกหุ้นถ้าเป็นหุ้นเล็กนะ ก็อาจจะไปตามดู IP พอได้นะแต่ทีนี้ก็เห็นว่าโครงสร้างของ IP ก็คือ ก็เป็นการพยายามที่จะฟื้นตัวอยู่นะดังนั้นก็ตรงนี้ serious นิดหนึ่งสำหรับคนที่มีก็คือว่าไม่ควรจะถอยแบบลึกนะหรือว่าจริงๆต้องถือว่าเบรกแล้วต้องเบรกไปเลยนะไม่ควรที่จะวนกลับลงมาซึ่งเราก็เห็นว่าในหน้าตาของทางด้าน IP เนี่ย พอที่จะมองอย่างนี้ได้ว่าโอเคนี่คือการเบรกและ pull back เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตรงนี้ต้องเดินหน้าต่อหรือต้องแกว่งตัวออกข้างโดยไม่ลงลึกนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ในกลุ่มหุ้นเล็กนะที่อาจจะดูน่าสนใจคือด้วยโครงสร้างคือหนึ่งมันผ่านตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะแล้วก็ในฝั่งของการเติบโตของธุรกิจที่มันจะมีในส่วนที่มาจากตัวโรงงานใหม่ซึ่งหรือว่าการใช้งบของเขาซึ่งเขาเคยใช้งบการตลาดต่างๆไปเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้สถานการณ์มันจะเริ่มเป็นช่วงที่ผลประกอบการจะเริ่มดีขึ้นงบต่างๆเริ่มไม่ต้องใช้มากเท่าเดิมนะครับก็ลองไปติดตามดูได้สำหรับคนที่ชอบตัวนี้นะส่วน หุ้น อื่นๆนะ ก็ ต้องบอกว่า ไปลองดูแล้วกันนะคือจริงๆแล้วโรงแรมตัวอื่นเนี่ยหรือว่า ทีนี้ถ้าไปดูค้าปลีกนิดหนึ่ง ค้าปลีกก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมามันลงเพราะว่า เราก็เห็นว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ย ในฝั่งขาของแบงก์ชาติเราจะเห็นภาพนี้ครับก็คือว่าไอ้ตัวของ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนี่มันลงมาตลอดทาง นะโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นปี 2024 แต่เราก็เห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยเริ่มฟื้นตัวเป็นบวกครั้งแรกในรอบ 7 เดือนเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจไม่แย่จนเกินไปความเชื่อมั่นในการผู้บริโภคฟื้นตัวได้อันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้เราอาจจะมีโอกาสได้ลุ้นการฟื้นตัวหุ้นในกลุ่มค้าปลีกหรือน่าจะได้ลุ้นรอบแต่ทีนี้เราเห็นว่ารอบปีที่แล้วเนี่ยมันมีอะไร ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแจกเงิน 10,000 บาท ได้ ความเชื่อมั่นดีขึ้นสัก2เดือน3เดือนอีกนะแต่ทีนี้รอบนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะทำได้ดีกว่านั้นหรือเปล่าก็ตรงนี้จะเป็นตัวที่กำหนด performance ของหุ้นในกลุ่มของทางด้าน ตัว ค้าปลีกนะครับ โอเควันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ที่เช้าต้องเรียนท่านช่วงหนึ่งว่าช่วงนี้ช่วยติดตามหรือช่วยกด subscribe นะครับนะที่ YouTube แทนเพราะว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวระบบไลฟ์ที่ไปอย่างตัวทางด้าน Facebook ของเรานะครับแล้วก็ตรงนี้กำลังปรับแก้กันอยู่นะครับรวมไปถึงอย่างของผมเองเนี่ยถ้าท่านไหนกดติดตามผ่าน Facebook ของผมก็จะพบว่าหาไม่เจอตอนนี้เพราะว่าโดน disable อยู่นะ Facebook disable ตัวเพจตัว Facebook ของผมไปก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาแก้ไขในการที่จะเอาคืนก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับนะ ตรงนี้เลยทำให้ช่วงนี้ถ้าติดตามข้อมูลรบกวนนิดหนึ่งมาติดตามกันที่ตัวทางด้าน YouTube ของทางด้าน UTrade นะซึ่งต้องบอกว่าก็จะไลฟ์ได้ smooth กว่าแล้วก็เท่าที่ใช้มาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยเจอปัญหาหลุดระหว่างทางบางครั้งทำ Facebook แล้วเนี่ยไลฟ์ไปกลางทางบางทีหลุดนะแต่ว่าพอเป็นตัว YouTube ข้อดีก็คือว่ามัน smooth แล้วมันไม่ค่อยเจอปัญหาหลุดระหว่างทางนะครับ โอเควันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็พบกันใหม่กับ UTRADE Morning Call ได้ทุกเช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ